วันนี้จะมานำเสนอภาพยนตร์เรื่อง Take Down เป็นหนังเกี่ยวกับโปรแกรมเมอร์เทคโนโลยีและการโจรกรรมข้อมูลทางคอมพิวเตอร์ โคตรมัน ไปชมกันเลย เสนอฉากที่เควินเมดนิกถูกเจ้าหน้าที่ FBI จับกุม ตัวละครในเรื่องก็จะมีดังนี้นะคะ 1. เควินเมดนิก แฮกเกอร์ที่มีชื่อเสียง 2. เจ้าหน้าที่ FBI แอนดี้ 3. เจ้าหน้าที่ FBI บิน 4. เทอร์รี่ ผู้ช่วยของเควิน 5. แซม เป็นนักข่าวที่สนใจในเรื่องราวของเควิน สถานที่ห้องพักของเควินเมดนิก ฉากเปิดที่ห้องพักของเควินเมดนิก เขากำลังนั่งหน้าคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตและโทรศัพท์มือถือวางอยู่รอบๆตัว เขากำลังตรวจสอบข้อมูลที่เพิ่งแอคมาได้ ข้อมูลนี้สามารถช่วยให้ฉันเจาะระบบขององค์กรนั้นได้ ฮ่ามาถึงจุดนี้ได้ไง คุณคือเควินเมดนิกใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ฉันเอง คุณถูกจับกุมในข้อหาก่ออาชญากรรมทางออนไลน์ครับ แล้วไง ฉันจะทำงานในเดี๋ยวของฉัน คุณมีสิทธิ์ที่จะเงียบและมีสิทธิ์ที่จะจ้างทนายความค่ะ แต่ถ้าคุณหาทนายความไม่ได้ ในส่วนของฉันจะหาทนายความให้คุณค่ะ เทอรี่ช่วยจัดการเรื่องนี้ให้หน่อยได้ไหม
ขอโทษเควิน ฉันไม่สามารถช่วยคุณได้ในเรื่องนี้
โอเค ฉันจะไปกับคุณเราประกันตัวคุณนะ
เควิน เควิน ฉันเป็นนักข่าวชื่อแซม ขอสัมภาษณ์คุณหน่อยได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะฝ่ายตั้งค่ะนี่คือการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ FBI ค่ะ ขอโทษนะคะไม่เป็นไรที่สุดตอนนี้ค่ะ